<coughs> โอ้ย ควันธูปมันจะเยอะไปไหนเนี่ย ข้าไอจนแสบคอน้ำหูน้ำตาไหลไปหมดแล้ว
โอ้ยท่าน ไอ้ที่ท่านไออยู่เนี่ย ไม่ใช่เพราะควันธูปอย่างเดียวซะที่ไหนล่ะ
เออจริง
เห็นแล้วใช่ไหมล่ะท่าน นี่ยังแค่บางส่วนนะที่ทำให้เกิดฝุ่นที่ทำให้ท่านเจ็บป่วยแบบนี้ไง
อืม แล้วจะแก้ปัญหายังไงล่ะ ข้าไปเข้าฝันบอกให้ญาติโยมเลิกจุดธูปดีไหมล่ะ
โอ้ยแค่นั้นมันจะไปพออะไรล่ะท่าน นี่ข้ามีวิธีมาบอก
ใช่ครับผมงั้นไปที่คำถามแรกเลยนะครับผมอ่า ของ UNICEF เนี่ยนะครับผมเป็นอ่าเรียกว่าเป็น ศูนย์รวมข้อข่าวแหล่งข้อมูลข่าวต่างๆเนี่ยนะครับผมอยากที่จะ ให้ประชาชนเนี่ยได้ตระหนักรู้อะครับผมเพื่อที่จะป้องกันฝุ่นเนาะอ่าอยากอยากจะถามว่า UNICEF เนี่ยอยากให้ประชาชนได้ตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างครับผม
นะครับสำหรับ ในประเด็นนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า หรือภัยฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยสังคมก็เริ่มรับรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ตัวฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเป็นฝุ่นขนาดเล็กนะที่มีผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรงของประชาชนนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นภัย ร้ายหรือภัยเงียบนะที่เข้ามาคุกคามนะครับสุขภาพของประชาชนโดยทั่วไปโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความเข้มข้นของฝุ่นเนี่ย เกินค่ามาตรฐานซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับของทุกปีนะประมาณสัก ปลายปลายปีธันวาคมมกราคมนะไปจนถึง เมษายนเนี่ยของทุกปีเนี่ยพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานแล้วก็สุดท้ายสุดเนี่ยคือพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มีความเข้มข้นของฝุ่นเนี่ยเกินค่ามาตรฐานในเกือบทุกปีเลยนะครับงั้นประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านี้นะครับอาจจะต้องรับรู้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็รับรู้ถึง โทษนะฮะของมันที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ จากสถิติของข้อมูลนะฮะทางการแพทย์นะฮะและสาธารณสุขเนี่ย มีข้อมูลที่ยืนยันว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ที่มีความเข้มข้นของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเกินค่ามาตรฐานเนี่ย นะครับ จะเป็นประชาชนที่นะฮะมีโรคภัยโดยเฉพาะนะครับเรื่องโรคมะเร็งปอดเนี่ยมากกว่าคนในภาคอื่นรวมไปถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะก็เป็นประชาชนที่มีจำนวนเนี่ยนะเกิดขึ้นในพื้นที่เหล่านี้มากกว่าพื้นที่ที่มีอากาศที่สะอาดกว่าหรือบริสุทธิ์กว่านะครับดังนั้นในประเด็นที่เราอยากให้ประชาชนเนี่ยตระหนักรู้ทราบถึงโทษแล้วก็ทราบถึง พิษภัยของฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มันจะส่งผลต่อสุขภาพเนี่ยอยากให้ประชาชนทั่วไปรับรู้ในแง่ของการป้องรับมือป้องกันนะครับรับมือกับสถานการณ์ฝุ่นเนี่ยก็จะต้องรู้ว่า วันไหนที่มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐานนะครับงั้นกิจกรรมนะครับที่จะไปเปิดรับตัวฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยอย่างเช่นการทำกิจกรรมนอกอาคารในที่โล่งนะครับการไปออกกำลังกายนะฮะการไป เปิดให้โดยเฉพาะเด็กเล็กนะครับหรือนักนักเรียนต่างๆเนี่ยได้ออกกำลังกายหรือวิ่งเล่นในที่กลางแจ้งเนี่ยก็จะเป็น เป็นกิจกรรมหรือเป็นการเปิดรับตัวไปไปฝุ่นละอองเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายมากงั้นกิจกรรมเหล่านี้อาจจะต้องมีการงดนะครับเพื่อไม่ให้เกิด การรับฝุ่นเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายแล้วก็เจ็บป่วยได้นะครับงั้นอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะฝากไว้ก็คือว่า แหล่งกำเนิดนะฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ยจะต้องมีแหล่งกำเนิดตัวปล่อยตัวนี้ออกมานั่นก็คือการเผาในที่โล่งนะครับ แหล่งกำเนิดหลักนะครับซึ่งจริงๆฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยมีหลายแหล่งกำเนิดแต่แหล่งกำเนิดหลักที่ส่งให้เกิดสถานการณ์ ฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานในภูมิภาคภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคอื่นๆของประเทศไทยเนี่ย จากการตรวจสอบเนี่ยเกิดจาก การเผาในที่โล่งเป็นหลักนะครับงั้นถ้าประชาชนทั่วไปนะครับมีกิจกรรมนะฮะหรือมีการกระทำที่ไปก่อเป็นแหล่งกำเนิดเนี่ยทำให้เกิดฝุ่นขึ้นได้เนี่ยก็อาจจะต้องมีการ ลด งดการทำกิจกรรมแบบนั้นนะครับไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการเกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก ที่มันเกินค่ามาตรฐานในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่นะครับ
ครับผมก็เรียกได้ว่าอ่าถ้าเกิดว่าฝุ่นมันเกินเราก็ต้องอ่างดการออกบ้านแล้วก็
ครับ
อ่าเตรียมตัวป้องกันตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
ไปสู่คำถามต่อไปครับท่านครับผมอ่า UNISERV อย่างที่เรารู้กันดีว่าเกี่ยวกับเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็อ่าเราก็รู้แล้วว่าจากคำถามก่อนหน้าก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันไม่ดีต่อร่างกายเนาะอ่ายูนิทาง UNISERV แล้วก็ทางตัวท่านเองเนี่ยอยากที่จะให้ประชาชนทั่วไปอะครับป้องกันตัวจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างไรบ้างครับผม
ครับจริงๆในกรณีนี้นะครับ เราจะพูดถึงผลกระทบของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า งั้น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะทำให้ร่างเมื่อเราสูดเข้าไปเยอะๆเนี่ยจะทำให้เราเจ็บป่วยนะครับโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจดังนั้นเนี่ยการป้องกันนะครับในกรณีที่วันที่มีฝุ่นเกินค่ามาตรฐานเนี่ยก็จะเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ อย่างแรกนะครับที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้าก็คือการงดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการเปิดรับฝุ่นละอองเหล่านี้นะครับอย่างที่สองนะครับในวันที่มีค่าเกินมาตรฐานเยอะๆเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนั่นคือผู้สูงอายุนะครับหญิงมีครรภ์รวมไปถึงเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่าห้าขวบลงไปเนี่ยนะครับรวมไปถึงผู้ป่วย ที่มีโรคสัมพันธ์กับระบบทางเดินหายใจผู้ป่วยอยู่แล้วเนี่ยหรือผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เปราะบางงั้นเราควรจะต้องเข้าไปดูแลเขาในวันที่มีค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยนะครับก็คือห่วงเวลามีนาคมและเมษายนของทุกๆปีนะครับอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องปรับห้องที่เขาพักอยู่นะครับหรือห้องนอนของเขาเนี่ยให้เป็นห้องที่มีอากาศสะอาดที่เราเรียกว่าห้อง Clean Air Room นะครับสามารถกระทำได้โดยการใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ ดี ไอ วาย สามารถผลิตขึ้นมาได้ในราคาถูกแต่ต้องรู้หลักการในการทำให้ห้องนั้นเนี่ยปลอดฝุ่นหรือห้องมีอากาศสะอาดนะครับหรือบางคนเนี่ยพอจะมีต้นทุนนะครับก็อาจจะซื้อเครื่องกรองอากาศของเครื่องกรองอากาศหรือเครื่องฟอกอากาศนะครับที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฟอกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เนี่ยมาติดตั้งในห้องที่อาศัยอยู่นะครับโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนก่อนนอนนะครับงั้นก็ อันนี้ก็จะเป็นมาตรการหนึ่งที่จะทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยรับมือกับสถานการณ์ฝุ่นได้ ส่วนในสถานการณ์ทั่วไปนะครับเราอาจจะต้องมีการเปิดห้องหรือทำห้องที่มีอากาศสะอาดให้บริการกับคนทั่วไป แล้วก็รวมไปถึงร้านค้านะครับธุรกิจโรงแรมที่พักต่างๆเนี่ยอาจจะต้องปรับห้องตัวเองเนี่ยให้เป็นห้องที่ปลอดฝุ่นเพื่อสำหรับคนมาใช้บริการนะครับหรือประชาชนที่จะเข้าไปหลบฝุ่นในห่วงเวลาที่อยู่ในช่วงกลางวันห่วงเวลาที่ปฏิบัติงานนะครับที่ทำงานครับรวมไปถึงโรงพยาบาลที่มี ผู้ป่วยนอนพักรักษาตัวเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับห้องเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นห้องที่มีอากาศสะอาดเพื่อการรับมือมีประสิทธิภาพนะครับแต่แน่นอนครับว่าการทำเหล่านี้อาจจะต้องมีต้นทุนเพิ่มที่สูงขึ้นแต่ก็เป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรับมือกับสถานการณ์ฝุ่นเนี่ยให้มีประสิทธิภาพนะครับป้องกันการเจ็บป่วยจากสถานการณ์ฝุ่นที่จะเกิดขึ้นแล้วส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ
ครับผม ก็คือต้องมีการ ต้องมีทุนแหละ แต่ว่าพอทุนปั๊บ เราก็จะสามารถที่จะทำให้สุขภาพของเรา แล้วก็เรื่องฝุ่นดีขึ้นได้โอเคครับ
ครับ มีประเด็นหนึ่งนะครับอาจจะต้องพูดถึงก็คือว่าหน้ากากนะครับซึ่งเป็นเครื่องฟอกอากาศส่วนตัวเนาะหน้ากากที่ป้องกันฝุ่นเนี่ยนะครับที่เราเรียกว่าตามมาตรฐาน เอ็น เก้าสิบห้า นั้นมาตรฐาน เอ็น เก้าสิบห้า ก็จะมีการกรองฝุ่นนะครับนั้น ได้นะแต่ ข้อจำกัดของมันก็คืออาจจะมีราคาแพงและที่สำคัญก็คือมันไม่สามารถหายใจได้อย่างสะดวกนะครับงั้นใครที่ทำกิจกรรมนะอยู่ข้างนอกอาคารนะครับในสถานที่เปิดนะเดินทางทั่วไปขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องใส่หน้ากาก ป้องกันฝุ่นที่ ที่เราเรียกว่าเป็น เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยในการทำกิจกรรมข้างนอกนั้นอาจจะช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงที่อยู่ข้างนอกอาคารอย่างนี้แหละครับก็ใส่ต่อเนื่องก็จะเป็นการป้องกันฝุ่นได้ ครับ
ครับผม โอเค อ่า ทีนี้เรามาดูที่ อ่า ฝั่งของรัฐบาลฝั่งของภาคส่วนใหญ่กันบ้างนะครับผมเราเรารู้ในการป้องกันตัวของตัวเองแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของมาตรการของเอกชนไปบ้างแล้วเนาะคือตอนนี้นะครับผมทางเราเนี่ยก็รู้ดีว่าทางรัฐบาลก็จะมีแต่ว่าอยากให้ทางรัฐบาลช่วยเหลือเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างไรบ้างครับผม
ครับจริงๆประเด็น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยต้องพูดถึงว่ามันเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะ ทางภาครัฐนะครับแล้วก็รัฐบาลที่ ดำเนินการอยู่เนี่ยก็จะมีหลายมาตรการมากซึ่งตอนนี้ในระดับพื้นที่เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีข้อสั่งการให้ ภาครัฐที่อยู่ในระดับพื้นที่เนี่ยร่วมกันแก้ไขปัญหาทั้งในกรณีของการลดการเกิดแต่กำเนิดนะครับก็คือการเผาในที่โล่งนะครับรวมไปถึงมาตรการที่ลดแหล่งกำเนิดในที่อื่นเช่นโรงงานอุตสาหกรรมนะการคมนาคมต่างๆเนี่ยภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างเข้มข้น นะครับแต่ในกรณีกรณีหนึ่งนะที่จะเป็นความหวังนะครับในเวลาอันใกล้เนี่ยที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนก็เข้าไปเกี่ยวข้องนั่นคือการประกาศใช้กฎหมายอากาศสะอาดนะครับซึ่งจะเป็นกฎหมายที่ควบคุม ในแหล่งกำเนิดของฝุ่นนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยในทุกๆมิติเลยทุกๆ sector เลยนะครับก็จะเป็นความหวังอีกประการหนึ่งที่เราจะมีกฎหมายเข้าไปควบคุมแล้วเป้าหมายของการประกาศใช้กฎหมายนี้ก็คือทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีอากาศที่สะอาดนะครับ อากาศที่ไม่มีมลพิษนะครับซึ่งก็จะไปควบคุมถึงมลพิษตัวอื่นด้วยนะซึ่งเรามองว่าเป็นกลไกที่นะจะมีเข้ามาช่วยนะทำให้เกิดประสิทธิภาพแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การมีกฎหมายอากาศสะอาดแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยทำให้ มลพิษหรือฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เราเผชิญอยู่เนี่ยมี คาดว่าจะทำให้มันลดลงได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการปฏิบัตินะครับในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้เกิดมีประสิทธิภาพความหวังอันใกล้ของเราเนี่ยก็คือทำให้ประชาชนประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยมีอากาศ สะอาดที่หายใจนะครับ
ครับผมก็คือแม้จะมีร่างอากาศสะอาดแล้วแต่ประชาชนก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่ครับครับ
โอเคครับเอ่อมาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วครับผมอยากที่จะให้ท่านเนี่ยได้ลองทิ้งท้ายอยากฝากข้อความอะไรถึงกับประชาชนนะครับผมฝากได้เลยครับลองคำตอบครับ
ครับ ครับ ประเด็นของ ภัยฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มันมีความเชื่อมโยงกับในประเด็นของไฟป่าหมอกควันนะครับรวมถึงแหล่งกำเนิดในภาคส่วนอื่นๆอย่างภาคอุตสาหกรรมภาคคมนาคมนะครับมันเป็นประเด็นที่มีความซับซ้อนในการในการแก้ไข การลดแหล่งกำเนิดเพื่อไม่ให้เกิดมลพิษทางอากาศอะไรเงี้ยนะครับอยากจะมี เมสเสจหรือข้อความที่ฝากไว้ว่าปัญหาเหล่านี้นะครับมันไม่สามารถที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้เบ็ดเสร็จนะเราต้องอาศัยความร่วมมืออาศัยความจริงใจที่จะทำงานร่วมกันมีความมุ่งมั่นความตั้งใจในเป้าหมายเดียวกันที่เราจะแก้ไขปัญหาฝุ่นมลพิษทางอากาศนะครับทำให้ คนไทย คนไทยทุกคนเนี่ยมีอากาศสะอาดที่หายใจเข้าไปนะครับ